สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้ในคาบเรียนสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของศาสนพิธีค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชา การจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ เป็นการจัดเครื่องบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งมีรูปแบบการจัดหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับงานพิธีต่างๆ รูปแบบที่พบนะคะ ได้แก่ การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่ห้านะคะ การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่เจ็ด และการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่เก้าค่ะ องค์ประกอบของโต๊ะหมู่บูชานะคะ มีสี่อย่าง ได้แก่ พระพุทธรูป แจกันดอกไม้ เชิงเทียน และกระถางธูปค่ะ ส่วนเครื่องสักการะพระรัตนตรัยนะคะ จะมีอยู่สามอย่าง ได้แก่ ธูปเทียนและดอกไม้ สำหรับการเรียนการสอนในเรื่องของศาสนพิธีนะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ